โครงทั้งหมดแล้วนะครับ ก็มาเริ่มทำ detail ทีนี้อาจจะเพิ่ม resolution ก็ได้หรือไม่เพิ่มก็ได้นะครับ ลองทำไปก่อนนะครับ ว่า เพิ่มหมายความว่าพอเราจะทำลูกตามาสมมติอย่างนี้นะครับ อาจจะเห็นว่ามัน ไม่ค่อย smooth หรือว่าไม่ค่อยได้ ความละเอียดที่เราต้องการแล้วพอเรา remask ปุ๊บเนี่ย เห็นไหม detail มันเลือนหายไปแบบนี้นะครับ แสดงว่า resolution ที่เราใช้งานอยู่เนี่ยอาจจะต่ำเกินไปนะครับ ในการ จะปั้น ระดับ detail หรือระดับที่มันมีความละเอียดมากขึ้นนะให้เรา ปรับขึ้นมาก็ได้นะครับ ลอง ปรับขึ้นมาสัก200ก็ได้นะครับ ก็จะ ละเอียดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ จะทำให้เราสร้าง detail ได้มากขึ้น โอเค เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆทำนะครับ ก็ ส่วนที่ยังขาดนะครับ เราก็ตาม ตัวอย่างนะครับ อาจจะ ค่อยๆปาด ปากมันลงไปให้มันเป็น เขาเรียกเหมือนอะไร เหมือนผนัง เหงือก ผนังปากนะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปเกลี่ยเรียบมากก็ได้ เพราะว่าให้มันเป็น detail เป็น texture ไว้อย่างนี้ ตรงไหนที่ยังขาดอยู่นะครับ อย่าเพิ่งไปดูตรงส่วนที่มันเป็น ที่มันไม่สมมาตรกันนะครับ เดี๋ยวก็ไว้ทำทีเดียวเลย นะครับ ลิ้นนะครับ อาจจะต้องแมสไว้ก่อน ตรงนี้ปากลองเช็คดูปากตรงนี้มันตื้นไปนะครับ ทีนี้ได้ความลึกใน ระดับที่ผมคิดว่าน่าจะพอละ นะครับก็คือช่องปากนะครับ น่าจะประมาณนี้ ก็แมสไว้ก่อนนะครับ เป็น area ของลิ้นมัน นะครับ สลับแมสนะครับ กด Ctrl ค้างไว้ คลิกที่ว่างครับ สลับแมสแล้วปั้นเพิ่มขึ้นมา ส่วนที่เล็กนะครับ ก็อาจจะต้องใช้หัวแปรงที่มันเล็กหน่อยเข้าไป ปั้น นี้นะครับ รีแมสดูนะครับเสร็จแล้วฟันนะครับ ให้เราใช้ displace ตัวเดิมนี่แหละนะครับ เขียนขึ้นมา ให้เราเขียนจาก ฟันคู่หน้าขึ้นมานะครับ เราลองเลือกขนาดหัวแปรงให้มันเหมาะสม อันนี้เขียนปุ๊บ มันดึงไอ้ลิ้นลงมาด้วยนะครับ อาจจะแมสลิ้นไว้ก่อน ไม่ให้มันไปโดนลิ้นแบบนี้ นี้นะครับ เสร็จแล้ว remask นะครับหนึ่งครั้ง เพื่อให้ ตัวนี้มันถูก reset ให้เป็น resolution ที่ถูกต้องนะครับ พอเราได้ตัว ลิ้นฟันแล้วเนี่ย ให้เราค่อยๆเก็บ นะครับริมฝีปาก ว่าฟันเนี่ยมันก็จะต้อง อยู่ข้างในนะครับ มองทุกๆด้านนะครับ จากนั้นก็ใช้ เราอาจจะตกแต่งมันนิดนึงนะครับ อาจจะ อันนี้ฟันเนี้ยมัน อาจจะเป็นอีกชิ้นหนึ่ง มาเสียบนะครับอันนี้เรายังไม่ได้เอาหลายๆชิ้นมาประกอบกันเราใช้ปั้นเอาอย่างเดียวไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวลองใช้ inflate นะครับตัวนี้ หัวแปรงนะครับ เลือก inflate มันจะพองขึ้นมา จะพองฟันขึ้นมาหน่อย ฟันมัน ผอมไปหน่อยเพราะว่าเราใช้ displace เนี่ยมันค่อนข้างจะ เขาเรียกอะไรเป็นรูปทรงที่ ดึงขึ้นมาตาม ตามฟอร์ม ไม่ได้มี shape ที่เหมือนฟันมากขนาดนั้นครับเราอาจจะใช้ inflate เนี่ย แต่งให้เขี้ยวให้ฟันเนี่ยมันดูอ้วนๆหน่อย inflate ใช้แล้วเนี่ย สลับด้านมาได้นะครับกด alternate ค้างไว้นะครับมันก็จะเป็น แทนที่มันจะพองออกมามันจะยุบลงไปแทน แต่งหัวมันหน่อยให้มันแหลมๆ เสร็จแล้วตรงฐานอะไรพวกนี้เราก็อาจใช้ Clay Build Up หรือใช้ Dam Standard ก็ได้นะครับเขียนมัน เป็น detail หน่อยนะครับ ตัว Detail Final เนี่ยอาจจะ ใช้ Subdivision เพิ่มเอาก็ได้นะครับแต่ตอนนี้มันยังเป็น Dynamesh อยู่ ซึ่ง Dynamesh ที่มันสูงกว่า 200 เนี่ย ก็ใช้ได้แต่ว่า เวลาเรา Remask เนี่ยมันอาจจะช้าหน่อยนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ 400,000 นะครับ Dynamesh น่าจะใช้อยู่ได้ถึง 1 ล้าน polygon นะครับลองใช้ดูถ้าเกิด polygon มันเยอะเนี่ยมันจะดึงนะครับมันจะใช้งานไม่ค่อยได้ อันนี้พอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยรวมๆนะครับ ให้เราปิด Symmetry ออกนะครับ เลือกที่ Transform แล้วก็ปิด Active Symmetry หรือกด X ก็ได้กด X ก็ได้ ปิดแล้ว cursor จะเหลือฝั่งเดียวนะครับแล้วก็ ค่อยมาใส่ detail ที่มันไม่เป็นสมมาตรนะครับ การที่เราใส่ detail ที่มันไม่เป็นสมมาตรเนี่ย มันจะทำให้ งานของเราเนี่ย ดูไม่แข็งนะครับ ดูแล้วมันก็ ไม่ใช่เป็นอะไรที่ mirror กันนะครับ โดยเฉพาะตัวรอยเสื้อผ้านะครับรอยยับ ใช้ Dam Standard ปาด รอยยับเสื้อผ้าเนี่ยถ้าเกิดมันเป็น mirror กันเนี่ยมันจะไม่สมจริงนะแต่ถ้าเกิดเราปาดแบบ โดยที่มันไม่ mirror กันนะครับมันจะสมจริงกว่า เราจะปาดด้วย ให้มันเป็นลึกลงไปก่อนหรือให้มันขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับอยู่สองโหมดสลับกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วจะปาดไปทั้งคู่ก็คือ พอมันนูนแล้วเนี่ยแล้วปาดลึก ตัวลึกเนี่ย สลับนะครับเพื่อให้มันเป็นรอยยับ เนี่ยมันนูนแล้วใช่ไหมตรงข้างๆขอบนูนนะครับเราก็ปาด ตัวที่มันลึก สลับเอานะครับ ฟลอร์นี่ปิดไปได้นะครับมันไม่จำเป็นละ รอยพาดมัน จับกันนิดนึงนะครับเราก็อาจจะปาดนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราใช้ smooth เนี่ยเกลี่ยอีกทีนึง เส้น ขอบที่มันเป็นขอบ ไอเนี้ย ผ้าพันคอนะครับ มันมีสองด้านเหมือนกันเราก็เปิดกด X นะครับเปิดให้มันเขียนสองด้าน แล้วเราก็วาดลงไปเลย แต่พอถึงตรงบริเวณที่มันเป็น ที่มันไม่ใช่ symmetry เราก็ปิดนะครับ X ปิด แล้วเราก็วาดเอง อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Trim Dynamic ลองใช้ดู Trim Dynamic วันแรกก็เหมือนจะอธิบายไปแล้วนะครับก็จะปาดเรียบ ค่อยๆใส่ detail นะ ใช้ หัวแปรงธรรมดานี่แหละนะครับเขียนขึ้นมาเลยนะครับไม่ต้อง ไป ซีเรียสกับมันมาก บางทีอาจจะ ยังเกรงอยู่ว่าเฮ้ยเราเขียนลงไป ที่ตัวโมเดลเลยได้ไหมนะครับ เขียนลูกตามันขึ้นมา Detail ที่มันไม่เหมือนกัน mirror กันสองฝั่งเนี่ย มันคือ ลักษณะการปั้นจริงๆนะครับก็เวลาเราปั้นจริงๆเนี่ยมันก็จะ ปั้นสองฝั่งไม่ได้หรอกนะ ลอง เขียน เขามันนะครับ เสร็จแล้ว ก็มันได้สอง รูปแบบนะครับก็คือเขียนเส้นลึกกับเขียนเส้น ที่เป็น นูนขึ้นมานะครับ ลองใส่ detail ลงไปเล่นๆนะครับ แผล วาดดูนะครับ เส้น ขอบ ได้นะครับ ลอง เขียนเล่นดูก็ได้ นี่มัน ก้อนมันน้อยแล้วอ่ะ เสร็จแล้วเหลือตรงเท้านะครับเราก็ใช้ พอเสร็จแล้วเนี่ยใกล้เสร็จแล้วเนี่ย resolution ที่เราใช้เนี่ยอาจจะต้องเพิ่มกว่านี้นิดนึงนะครับอาจจะยังไม่ต้อง remask มันก็ได้เดี๋ยวเรา remask ทีเดียวพร้อมกันเลย หลังจากที่เรา ปรับไอตัว dynamesh ขึ้นครั้งสุดท้ายนะครับ ถ้าเราปรับเลยเนี่ย ยังปั้นยากอยู่นะครับก็คือถ้าเราจะ ทำช่วงเท้าต่อมันอาจจะยากเพราะ polygon มันเยอะนะครับ ปล่อยไว้แค่นี้ก่อนแล้วเราเดี๋ยวเราจะ remask พร้อมกันทีเดียวนะครับ เท้าเราก็แมสก่อนนะครับ กด X invert mask นะครับใช้ move เลื่อนลงมา พยายามเลื่อนให้มันเกินกว่าที่เราต้องการนิดหนึ่งนะครับ จากนั้นปรับ subdivision ที่เราคิดว่ามันควรจะเยอะกว่านี้หน่อยนึง ขึ้นมาแล้ว remesh นะครับ ตรง detail ตรงนี้มันไม่ค่อยเลือนละ เพราะว่า texture ไอ ตัว polygon มันค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วค่อยๆ ปั้นเท้ามันออกมาอาจจะ แมสก่อนก็ได้ แล้วก็ใช้ move ก็ได้นะครับ เท้าเนี่ยควรจะปั้นโดยที่ไม่สนใจฝ่าเท้านะครับเหมือนกับเสื้อนะครับปั้นออกมาให้ได้ฟอร์มแล้วตัดทีเดียวนะครับ เราจะ สมมติเราอยากจะให้พื้นมัน เรียบไว้เราก็ แมสพื้นไว้ก่อนเกลี่ย ตรงส่วนที่มันยังยุบลงไปเนี่ยก็ ปั้นเพิ่มขึ้นมานะครับ ใช้หัวแปรงเล็กๆหน่อย เวลาเข้าไปทำ detail ในระดับเล็กๆเนี่ยเราก็ต้องใช้หัวแปรงที่มันเล็ก ตามไปด้วยนะครับ ค่อยๆปั้นนะครับ พื้นรองเท้าเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงที่เราแมสนะครับอยู่ตรงนี้ไปเลยนะครับแต่ว่า เราแมสไม่ให้มันเสียทรงเฉยนะครับ พอได้รูปทรงปุ๊บ ก็ทำแบบเดียวกันนะครับกับส่วนอื่นๆนะครับอาจจะ drawing คุมไว้ก่อน โอเคละ เท้ามันต้อง ปลายเท้าให้มัน ออกห่างจากตัวนิดนึงนะครับมันจะได้ ดูไม่แข็งนะครับ แล้วก็ตัดพื้นมันออกไป แล้วก็จะได้ รองเท้าที่พอดีนะครับกับ ขอบกางเกงสมมติว่า ทิ้งตัวลงมาพอดีนะครับ ใช้ Dam Standard เหมือนเดิมนะครับในการ จับ รอยยับเสื้อผ้านะครับ ใจเย็น <coughs> รีแมสสักรอบหนึ่งนะครับ จะแมส แล้วก็ เก็บ พื้นรองเท้าอีกหน่อยหนึ่งนะครับ โอเครวมๆประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะได้ resolution ที่มันสูงกว่านี้นะครับตอนนี้มันอยู่ที่ 700,000 นะครับ เอาแขน โดนนี่ไปเลย นะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ 700,000 นะครับ ก็ มันยังไม่มี resolution พอที่จะ อันนี้นะครับที่จะ ทำ detail นะครับเราอาจจะ หยุดที่ dynamesh เนี่ยปิดแค่นี้ก็ได้นะครับก็คือเลิกใช้ dynamesh ที่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเพิ่ม subdivision แทนนะครับ เพิ่ม subdivision แล้วก็ไป ทำ detail ที่หลังนะครับ เมื่อกี้แขนผมพังไปนะครับก็ ทีผมขอซ่อมหน่อย ก็ ปิดมันไปซะ ตัวทีแขนพังเมื่อกี้ ก็ระวังนะครับไอตัว reference เมื่อกี้เนี่ยก็ control ไอ shift Z ปิดไว้ใช้ dynamesh แล้วมันชอบ ไปโดนนะครับ Subdivision นะครับ เดี๋ยวผมขอเติมนิดนึง โอเค subdivision นะครับ หมายความว่าก็คือพอเรา ได้700,000เนี่ยคือมันจะเต็มสำหรับ dynamesh แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรปล่อยค้างไว้ขนาดนี้นะครับถ้าเราอยากจะได้เพิ่มจาก700,000เนี่ย ก็เพิ่ม subdivision ตรงนี้ แต่มันไม่ควรจะเป็น โครงสร้างนะครับมันก็จะปั้นได้เฉพาะ detail ที่เราอยากจะเติมนะครับ detail เสื้อนะครับหรือว่า คนอาจจะสเปรย์พวก texture ใส่ลงไปนะครับก็แล้วแต่นะครับ ให้มันเป็น ลวดลายขึ้นมาหน่อย หรือปลาฉลาม ซึ่ง ถ้า polygon มันต่ำกว่า3 ล้านหรือว่าต่ำกว่า1 ล้านขึ้นไปเนี่ยมันจะทำไม่ได้สำหรับ รายละเอียดพวกนี้นะครับ แล้วก็ รายละเอียด ที่เป็น polygon สูงเนี่ยมันก็ทำไม่ได้ด้วย dynamesh อีกเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะ resolution จะเยอะเกินไปเพราะนั้น อยู่ที่ความเหมาะสมนะพอเราปั้นเสร็จแล้วเนี่ย ปั้นโดยรวมทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องไปปิดมันก็ได้แค่ subdivision เพิ่มขึ้นไปนะครับแล้วเราก็จะสามารถ ใส่ไอ้ detail เนี่ย ในรายละเอียดพื้นผิวเนี่ยลงไปได้อีกนะครับ เพราะมันมี polygon เพียงพอแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถใส่ texture ได้นะครับ แต่ระวังอย่าสับสนกันนะครับระหว่าง subdivision กับ dynamesh นะครับ ตอนนี้มี subdivision แล้ว ก็ไม่ควรจะกลับไป remask แล้วนะครับเพราะถ้า remask ปุ๊บเนี่ยมันก็จะ เสียที่เราใส่ detail ลงไปนะเพราะฉะนั้นดูว่ามันเป็นขั้นตอนสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ยกด divide เพิ่ม1ครั้งนะครับแล้วก็เติม มันสามารถเติมได้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับ detail นะครับ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะเป็นเหมือนกับตอนที่เรา ใช้ sphere แล้วก็ปั้นเนี่ย มันค่อนข้างจะ ตึงนะครับ จำนวน polygon เนี่ยมันไม่ถูกจัดสรรปันส่วนให้อยู่ตามรูปทรงที่ถูกต้องแต่อันนี้เราจัดสรร polygon ไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยจำนวน บริเวณ แม้แต่ตรงเนี้ยมันก็มีพอนะตรง ลูกตามันก็มีพอนะครับถ้าไม่พอกดไปอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่พอเรากด subdivision ไปอีกทีหนึ่งแต่มันก็จะเริ่มเยอะแล้วสำหรับถ้าเครื่องใคร อาจจะทรัพยากรเครื่องไม่ เยอะมากนะจะเริ่มเหนื่อยแต่ว่า ก็ยัง ผมก็ยัง ลื่นๆอยู่นะครับ โอเคแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องรีบนะครับอันนี้ยังต้องเก็บไปได้อีกนะครับค่อย subdivision ทีหลังนะครับ ตัวเท่าที่เห็นเนี่ยมันยังไม่เรียบร้อยนะว่าเก็บเพิ่มไปเรื่อยๆ พอมันเต็มแล้วจริงๆเนี่ยค่อยเพิ่ม subdivision ให้มันได้ จำนวน polygon แล้วใส่เป็น ลักษณะของ texture มากกว่าลักษณะของพื้นผิวมากกว่า ตัวฟอร์มเนี่ย เก็บที่ subdivision 1เนี่ยยังใส่ได้เพิ่มอีกนะครับนี่ฟอร์มยังไม่กลมนะครับก็ เก็บรายละเอียดไปได้อีกนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็ เช็ค proportion ให้ดี ซูมลงมาหน่อยนะเพื่อให้เห็น canvas นะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับ ขนาดหน้าจอตรงนี้ที่ เดี๋ยวผม ปิดตัวนี้แล้วกัน